ไป bet 500ดีไหมทุกคน อ่ะอยู่ที่ bet 250นี่แหละนะครับผม มาวายมาแล้วทุกคน ยังไง โอ้โห big win ครับผม โอ้โห ถ้าเมื่อกี้ปรับเป็น 500 ไม่รู้ว่าจะบวกเท่าไหร่นะ ได้มาทั้งหมด 3,750 นะครับผม เช็ดเค อะไรวะเนี่ย มาดิ ชืบโอ้โห มาอีกแล้ว โอเคครับผมก็กลับสวัสดีท่านเลยนะครับผมวันนี้นะครับก็มาอยู่กับผมนะครับกับช่อง PSK นะทุกคน วันนี้นะผมก็มาอยู่ที่ตัวเกมจักรวรรดิโรมันนั่นเองนะครับผม วันนี้ทุนมาที่ 5,027 บาทนะครับผมมาลองดูนะครับว่าเกมนี้จะได้กำไรหรือเปล่านะทุกคน สำหรับใครที่เข้ามารับชมคลิปแล้วนะครับอย่าลืมนะครับกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ให้ผมด้วยละกันนะทุกคนเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อด้วยละกันนะ เดี๋ยววันนี้นะทุกคนผมจะมาเล่นใน bet 250 บาทแล้วกันนะครับคิดมาไว้แล้วนะว่าจะเล่น bet นี้นะทุกคน เอาให้สุดเลยนะครับวันนี้นะ แต่ไม่รู้ว่าผมจะเพิ่ม bet อีกหรือเปล่านะทุกคนมาเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาแล้วกันนะครับ มายังไงทุกคนโอ้โหออกมาแล้ว200ทุกคน มาต่อหรือเปล่าเพื่อน โอเค ดูท่าจะเงียบเลยนะฮะมาแล้วครับผม500 บาททุกคน ต่อหรือเปล่าไม่มีครับผม โอ้โหขาดแค่ตัวเดียวเท่านั้นทุกคน ยังไงเพื่อน สิงโตแถว3มา 1,000 บาท สิงโตไปแถว4มาทุกคน เอาดิ ยังไงเพื่อน สิงโตแถวแรกไม่มีทุกคน มา40 บาทครับผมบวกกันไปค่อยๆไปนะทุกคน มาดิ เอาหน่อยดิวะ ไป bet 500ดีไหมทุกคน อ่ะอยู่ที่ bet 250นี่แหละนะครับผม มาวายมาแล้วทุกคน ยังไง โอ้โห big win ครับผม โอ้โห ถ้าเมื่อกี้ปรับเป็น 500 ไม่รู้ว่าจะบวกเท่าไหร่นะ ได้มาทั้งหมด 3,750 นะครับผม เช็ดเค อะไรวะเนี่ย มาดิ ชืบโอ้โหมาอีกแล้วครับทุกคนเฮียไหลรัวๆเลยจังหวะนี้ โอ้ 10,500ครับผมโอ้ย กำไรมาแบบไม่ได้ตั้งตัวทุกคน ตัวแพงมานะฮะ อ่ะโอเคทุกคนเอาเป็นว่าวันนี้ผมพอแค่นี้แล้วกันนะทุกคนกำไร โอ้โหเท่าไหร่วะเนี่ยกำไร 9,000 กว่าบาทเลยนะก็ถือว่าคุ้มนะวันนี้นะทุกคน ก็ถือว่าแตกดีอยู่นะยังแตกดีอยู่ครับผมหลังจากที่ผมเล่นไปประมาณได้ไม่ได้เล่นตั้ง2 อาทิตย์แล้วนะเกมนี้นะทุกคน คลิปหน้าจะเป็นคลิปเกมอะไรก็ฝากกดติดตามด้วยนะแล้วก็สำหรับใครที่สนใจก็ฝาก สำหรับใครที่สนใจก็คลิกที่ลิงก์ด้านล่างเข้ามาได้เลยนะเดี๋ยวจะปักหมุดทิ้งไว้แล้วกันนะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาเพียงเท่านี้นะทุกคนสวัสดีครับ
Got me feeling good, yeah, you got me feeling numb. Touching on your body feels like taking.